ขอบพระคุณมากครับ ให้ท่านรัฐมนตรีพิจารณา ว่าการประชุมใหญ่พิเศษของสมาคมฟุตบอล เมื่อวันพฤหัสที่ 17 เป็นโมฆะ อ้างอิงว่าทำไมถึงเป็นโมฆะ เป็นต้นว่าข้อหนึ่ง วันที่ส่งมามันต้องมี 30 วัน ตามระเบียบ ของเขาไม่ถึง ผมมีหนังสือยืนยันว่า ผมได้รับหนังสือวันที่ 20 สิงหา ซึ่งมันไม่ครบ 30 วัน ผมได้แนบเอกสาร ของทางไปรษณีย์มาให้ดูว่าผมรับวันที่เท่าไหร่ ข้อ 2 ที่ผมยืนยันก็คือผมบอกว่าการที่เขาจะประชุมได้เนี่ย องค์ประชุมจะต้องมาจากใครบ้าง ซึ่งตามข้อบังคับที่กกท.แจ้งมาทางผมว่าที่จะใช้ในเรื่องการประชุมคือ ระเบียบข้อบังคับลักษณะปกครองของสมาคมปี 26 ซึ่งระบุชัดเจน ว่าองค์ประชุมจะต้องประกอบด้วย 18 สโมสร ของไทยพรีเมียร์ 18 สโมสรของดิวิชั่น 1 และ 30 สโมสร ของดิวิชั่น 2 30 สโมสรของดิวิชั่น 2 ตามข้อบังคับ จะต้องมาจากที่ 1 ถึงที่ 5 ของแต่ละภาครวมกันแล้วเป็น 30 นอกจากนั้นก็มีอีก 6 สโมสร มาจากถ้วยขอ 2 สโมสรคู่ชิง ถ้วยคอ 2 สโมสรคู่ชิง และถ้วยงอ 2 สโมสรของคู่ชิง ในวันประชุมวันที่ 17 ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า สุภาพบุรุษทั้งหลายที่มานั่งกันอยู่ที่ทางนายกสมาคมวรวีอ้างว่า เป็นองค์ประชุมใหญ่คือใครกันแน่ ไม่มีการตรวจสอบ ว่าใคร ไม่มีการตั้งคณะกรรมการหรือแม้จากกกท.หรือแม้จากพวกผมมาดูว่าคุณตามระเบียบข้อบังคับหรือเปล่า เพราะฉะนั้นองค์ประชุมวันนั้นสำหรับผมถือว่า เป็นองค์ประชุม ที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อบังคับถือเป็นองค์ประชุมเถื่อน จะเอาอะไรก็ตามที่จะบอกว่าอ้างองค์ประชุมนี้มาแก้ข้อบังคับซึ่งก็เป็นการแก้ที่ผิดกฎอีก หรือแก้ทำอย่างอื่นเขาทำอะไรบ้างแก้ข้อบังคับเพื่อจะสร้างความชอบธรรม ให้30สโมสร ที่ปกติจะต้องมาจาก1 ถึง 5ของ6ภาค เอามา เป็นที่เขาไปจัดตั้งกันใหม่เขาบอกเขาเลือก มันไม่มีอะไรรองรับ ถ้าเขาเลือกเขาบอกเขาอ้างคำว่าเลือก ทำไมของถ้วยขอคองอไม่เลือก ทำไมของ D1 ซึ่งบอกมี2มี18ทำไมไม่เลือกมาจาก20จริงๆแล้วเนี่ยเจตนามันชัดเจน เจตนามันไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการที่ผมเข้าที่ประชุมวันนั้นที่ผม ออกอาการซึ่งจริงๆผมก็รู้สึก อายเหมือนกันหลังจากนั้นในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่ การที่ทำกับผมอย่างนั้นในฐานะผู้สมัคร การที่ผมจับไมค์ขอพูด อ้างว่า ไม่ได้อยู่ในวาระการประชุม มันไม่อยู่แน่นอนเพราะอยู่ไม่ได้วาระการประชุมตามข้อบังคับต้องแจ้งล่วงหน้าไปที่เลขาธิการ30วันก็เมื่อผมได้รับเชิญให้ผมไปประชุมมันไม่ครบ30ผมก็แจ้ง ไม่ได้ ผมขอพูดไม่ให้พูด ผมพูดตามเนื้อหาที่ผมในที่ประชุม ตัดไมโครโฟนผมให้เด็กมากระซิบว่าเอาไมโครโฟนไปเปลี่ยนแล้วก็เอาไปให้ผมพูดปากเปล่าผมอายุ70กว่าแล้วผมเหนื่อยอารมณ์ผมเสีย นั้นผมก็ออกลิงออกข้างบ้างเหมือนกันของธรรมดา มันสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันไม่บริสุทธิ์ นะในเรื่องอื่นๆก็ผิดอีกหลายเรื่องซึ่งผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมทำในที่ประชุมสิ่งที่ผมหนังสือที่ผมเอามาอ้าง ในการร้องเรียนมีที่มาที่ไปทุกอย่างถูกต้องแต่ ผมจะเรียนเพื่อนๆสื่อมวลชน ว่า นอกจากการยื่นคำร้องวันนี้ถึงท่านรัฐมนตรีแล้ว อีกวันสองวันข้างหน้า ผมจะยื่นฟ้องศาลแพ่งนะฮะผมไม่ทราบทนายผมอยู่ไหมวันนี้
ข้างหลังครับ
นะฮะ ผมมีทนายมาด้วย ผมให้เขาอ่านแล้ว เดี๋ยวถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดว่าเราจะยื่นฟ้องเมื่อไหร่ จะฟ้องฉุกเฉิน จะฟ้องในรายละเอียดที่บอกว่าขอให้เป็นโมฆะการประชุม17โมฆะหรือ แม้กระทั่งขอไม่ให้ใช้ข้อบังคับที่เขาผ่านมติวันที่17ไปใช้ในที่ประชุมใหญ่อันนี้ผมคิดว่าทนาย น่าจะอยู่ ในฐานะที่ตอบดีกว่าผม
อันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ศาลมีคำสั่งไต่สวนแบบฉุกเฉินนะครับ จะได้เพื่อความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ยื่นเมื่อไหร่อะไรยังไง
น่าจะเป็นประมาณปลายสัปดาห์เนี่ยครับ
มั่นใจในหลักฐานหรืออะไรยังไงไหมครับ
มีครับ เพราะว่าผมมีหลักฐานเพียงพอครับ ที่จะยื่นฟ้องได้ครับ
กระจกหรือเปล่าพี่ เขาถ่ายทนายเขาด้วย ดูดิ กลั่นแกล้งเหรอพี่มิง
ในวันที่ 17 นั้นน่ะ ดูเหมือนว่า จะ สมาชิกไม่สมบูรณ์ พูดง่ายว่าไม่สมบูรณ์จึงได้มีหนังสือมาถึงรัฐมนตรี แล้วบังเอิญรัฐมนตรีท่านไม่อยู่ วันนี้ผมมาประชุมที่บอร์ดก็เลยได้ดูหนังสือฉบับนี้ก็เลยนั่งดูว่าในวันที่ 17 ที่มีการ ประชุมสามัญพิเศษนั้นน่ะประชุมใหญ่พิเศษเพื่อรับรองข้อบังคับของสมาคม ฟุตบอล นั่นน่ะถูกต้องหรือเปล่า แต่ก็ สมาชิกก็ยกมือรับรองไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือสมาคมจะต้องส่งข้อบังคับฉบับใหม่นั้นให้การกีฬาพิจารณา รับรองก่อนแต่ก่อนที่จะรับรองเราจะต้องดูสมาชิกว่าถูกต้องหรือเปล่าตามที่เขาร้องเรียนมานะครับ ว่าสมาชิกนั้นน่ะได้ออกหนังสือเชิญครบ30วันหรือเปล่า นะครับ เพราะสมาชิกบางคนเขาร้องเรียนว่าการส่งหนังสือของสมาคมไปให้สมาชิกมาประชุมนั้น มัน ไม่ครบ30วัน ไม่เป็นไปตามข้อบังคับ ครับอันนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะ ขอเอกสารเพิ่มเติมจากทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งในวันที่ 17 ตุลาคม 2558 นะครับ
ในวันเลือกตั้งเรื่องของตัวแทนจากกกทที่จะเข้าไปสังเกตการณ์คิดว่าท่านสกลจะ
ไม่หรอกครับ เพราะว่าก็จะมีตัวแทนส่งไป นะครับมีเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะของเราอยู่ที่ฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศ จะไปร่วมการประชุม เพื่อสังเกตการณ์นะครับ ในการประชุมครั้งนั้น
เรื่องที่ร้องมาเมื่อกี้ครับเหมือนกับว่าในที่ประชุมเขามีการลงมติกันเรียบร้อยหมดแล้ว สามารถถ้าเกิดว่าเรื่องที่บิ๊กหอยร้องมาสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้
มันจะเข้า ก็ดูก่อนขอดูก่อนอีกทีนึงนะครับร้องมารับไปหมด แต่จะขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะเรื่องนี้เป็นการต่อสู้ที่แรก นะครับเป็นการต่อสู้ด้วยกฎหมาย เป็นการต่อสู้ด้วยการ เหมือนกับเล่นกฎหมายกันพอสมควรเพราะฉะนั้นทางการกีฬาส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องมีความ รอบคอบ พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติของสมาชิกไม่ว่าจะเป็นการเรื่องส่งหนังสือให้สมาชิกเข้ามาประชุม ไม่ว่าองค์ประกอบของสมาชิก นะครับต้องขอตรวจสอบทั้งหมดเลย นะครับ
กกทมีอำนาจไหม
ถ้าพูดถึงนะในพระราชบัญญัติกกทฉบับ 2558 เนี่ย มาตรา 73 วงเล็บ 2 เนี่ย เขาให้สิทธิ์นะ ให้สิทธิ์ว่าในการขัดขวางกีดกันไม่ให้มวลสมาชิก ตัวนั้นตัวนี้มาตรา 73 ให้สิทธิ์การกีฬา นะครับที่จะพิจารณาความถูกต้องตัวนี้ได้นะครับ